สวัสดีค่ะ เยาวนิชกัดรักนะคะ วันนี้ รายการพช.นนท์ชวนคุยจะพามาที่ อำเภอปากเกร็ดค่ะ ข้างหลังนี้นะคะ คือแปลงผักสวนเพื่อแบ่งปันนะคะ ซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนได้มา ดำเนินการเอาไว้ปากเกร็ดนี่มีงานดีๆของพัฒนาชุมชนเยอะค่ะนะคะ นอกจากนั้นเราก็มีทีมงานที่แข็งแกร่ง นะคะ ในคิวของอำเภอปากเกร็ดเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด3ตอน ซึ่งตัวดิฉันเองเนี่ยจะเปิดโอกาสนะคะให้น้องๆพัฒนากรได้มานำเสนอความภูมิใจของเขาทั้งหมด3ตอนนะคะ ตอนแรกก็จะเป็นน้องวรรณพรนะคะในเรื่องความภูมิใจในผ้าลายขอ ของตำบลเกาะเกร็ด ตอนที่2ก็จะเป็นเรื่องของการประสานงานในเรื่องของการประกวดกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นของคุณสมานชัยและเรื่องที่3เทคนิคการติดตามหนี้นะคะโดยคุณภาชินีค่ะแล้วเดี๋ยวพบกับ ความภูมิใจของพช.ปากเกร็ดณบัดนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณพรแดนโคกสูง ตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปากเกร็ดค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาบอกเล่าความภาคภูมิใจเกี่ยวกับผ้าลายขอของตำบลเกาะเกร็ดค่ะ เชิญรับชมกันได้นะคะ ส่วนตัวดิฉันได้รู้จักผ้าลายขอของอำเภอปากเกร็ดจากการลงพื้นที่ปฏิบัติงานโดยทางหัวหน้าอ้วนพัฒนาการอำเภอปากเกร็ดและพี่ๆในสำนักงานพัฒนาชุมชน ได้พาลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงาน การทำผ้าบาติกลายขอของกลุ่มลัดดาบาติกเกาะเกร็ด ซึ่งเป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปรายเดียวของอำเภอปากเกร็ดที่มีการทำผ้าลายขอ จากการสอบถามข้อมูลนะคะ กว่าที่จะส่งเสริมให้มีการทำผ้าลายขอของอำเภอปากเกร็ด ให้ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ ทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องผ่านความยากลำบากกันมามาก โดยหลังจากที่ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปากเกร็ด ได้รับมอบลายขอเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรี จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนนทบุรีมา ก็มีการส่งเสริมให้นำผ้าอัตลักษณ์ท้องถิ่นมาจัดทำลายขอ ซึ่งจากเกณฑ์การส่งเสริมที่กรมการพัฒนาชุมชนกำหนดทำให้มีแค่กลุ่มลัดดาบาติกเกาะเกร็ดของอำเภอปากเกร็ด ซึ่งเป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปรายเดียวที่มีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์ ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปากเกร็ด จึงได้เริ่มดำเนินการส่งเสริม ทั้งในด้านจัดหางบประมาณ การฝึกพัฒนาทักษะ ช่วยกันแก้ไขปัญหา และประชาสัมพันธ์ในด้านต่างๆ จนในท้ายที่สุดนะคะ ผ้าบาติกมัดย้อมของกลุ่มลัดดาบาติกเกาะเกร็ด ก็เป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วน โดยทางกลุ่มสามารถผลิตออกมาเป็นผืนผ้าลายขอ หลากหลายสีสัน สามารถนำไปตัดเย็บเป็นเสื้อผ้า เครื่องแต่งกายในรูปแบบต่างๆ กระเป๋า ผ้าพันคอ เครื่องประดับ ทำให้ในปัจจุบันนะคะ กลุ่มลัดดาบาติกมียอดขายเฉลี่ยต่อเดือนประมาณ 150,000 บาท เป็นการส่งเสริมให้เกิดความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจฐานราก และเป็นการขับเคลื่อนเม็ดเงินในชุมชนทำให้เกิดการพึ่งพาตนเองได้ในสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ ดิฉันนะคะจึงมีความรู้สึกภาคภูมิใจในความสำเร็จของการส่งเสริมผ้าลายขอ เกาะเกร็ดของอำเภอปากเกร็ดมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ